สวัสดีค่ะ
สวัสดีผมกินอันของว่าพี่อนุวัฒน์
เข้าสู่ช่องป้าคำใสกุกกอกนะคะ
อันน้องไส้
ก็สมัยก็มาเหมาเสื้อนะคะสิบตัวนะคะ
โอ้
ซื้อเสื้อให้แม่ดา
นี่แม่ดาได้
โอ
ซื้อ
เสื้อหนึ่ง้ตัวค่ะ
แม่ดาก็ได้เสื้อหนึ่งตัว
ขอบคุณมากค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ
พี่ละก็ดืยืนคำ <laughs> แม่เท่าโจนะ ยืนคำนะคะก็
เป็นที่ช่วย
นี่นะครับ ก็ซื้อสเปร
ครับผมขอบคุณ
ซื้ออันนี้
ย์มานา
มากเลย
ก็ซื้อสเปรย์มานาด้วยนะคะ
ช่วยลุงมานานะครับ
ก็ขอบคุณนะคะ
อยากมาจะไหว้ปู่แล้วแหละ
ก็คนใจดีเนาะสนับสนับสนุน
ร้านเนาะ
ก็
ซื้อกระบอกแม่ดา
แม่มาจากจังหวัดอะไรนะ
อยากมาขับรถคนเดียวก็ไม่กล้าตาไม่ดีไง
อุดร
โอ้ฮะ
ก็รอลูกกว่าเขาจะขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
ลูกสาวพอดีได้จังหวะลูกสาวขึ้นมาก็เลยได้ได้มา
ก็เดินทางปลอดภัย
ลูกสาวพามาเนาะ
ลูกสาวน่ะ ตุ้ยนุ้ยน่ารักเนาะ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เหรอ <laughs> อืม
<laughs> กบ กบยืน
โอ้ยอย่างนั้นแหละมันถึง
ฮะ
ไม่เหนื่อยแต่ป้าคำใสกิ้งเอา
หลายคน หลายคนก็คงจำได้เนาะ
จำได้ค่ะ ที่ใส่หมวก
พิสมัยสาคาทานะครับ จะไปทุกห้องไลฟ์สดของ YouTube บ้านเราเนาะ
จะไปหมดทุกห้องนะคะ
อ่า YouTube สายลุงพลไปทุกห้องเลย
พ่อฟื้นยังอยากเห็นหน้า
นะฮะ
แต่พ่อฟื้นไม่เห็นหน้า เพราะว่าพ่อฟื้นไป
ค่ะ
อืม
สกลวันนี้ถ้าเห็นก็โอ้โห
อ่าเป็นแฟนคลับ FC เนาะสายลุงพลป้าแตนครับ
โอ้ยจนผอม
จ้ะ เนาะ
คิดหลาย
ฮะ
คิด
<laughs>
คิดนำคิด <laughs>
ไม่ต้องคิดค่ะ ใจเย็นๆ
โอ้จนเป็นหัวใจอ่ะ มึงตะกี้บ่จอยเด้ กี้บ่จอยเด้
ฮะ โอ
ก็
้
มาลงโตแบบ
ดูหลายช่องเลย
สู้เลยเนาะมันเนาะ เป็นจังได๋
นี่ฮะ
อดหลับอดนอนด้วยป่ะครับ
ค่ะอดหลับอดนอน
ก็ดูช่องนั้นช่องนี้เนาะห่วงช่องนั้นห่วงช่องนี้ให้กำลังใจช่องนั้นให้กำลังใจช่องนี้นะคะ
น้ำเปล่าอืม
ก็ไปทั่ว
ครับ
<coughs> ป้าคำใสเห็นแล้ว
ครับ
โอ้ จำไม่ได้เพราะว่าสวยกว่าในรูปไง
เอ้า ว่าเป็นไง
ง่ายว่า
<laughs> จริง
มันเท่าแล้วเป็นพี่หมดแล้ว
<coughs> ก็
เป็นน้อง
จ้องดูอยู่ เออวะ
นึกว่า เออแต่เป็นน้องอยู่แล้วแหละไทยบ้านนอกก็เป็นน้องอันนั้น
ครับผม ครับ
ก็ดูคักดูแน่หัน
เอออันดูอันนั้นนะ
ไปบ่ญี่ปุ่นค่ะ
ไปบ่ญี่ปุ่น
ไปแม่
ไปว่าสั้น
ไปเฮ็ดงานที่อย่างทั้งญี่ปุ่นครับ
ซาลาเปาค่ะ
น้องให้ซาลาเปาขาย
อืมขายซาลาเปาที่ญี่ปุ่น
โอ้
ขายดีเนาะ
เป็นร้านของตัว
เป็นจิต
โรงงานโรงงานทำ
เองเหรอครับ อ๋อโรงงาน
โรงงาน
โอ้ทำโรงงานซาลาเปา
ก็ขอให้ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินเนาะร้านของเจ้าก็ขอให้
ความหวานมาแล้ว มาแล้ว
ค่ะ
ได้ยินไหมสมัยร้านของเจ้าก็ขอให้ได้ขายดิบขายดี เงินเข้าเหมือนหาฝนนะคะซาลาเปา
ก่อนทำร้านทำจน เหมือนกับเราเอ่อยังไงอะเป็นลูกจ้างเขาดีกว่า
ไปเอารถมาส่งให้
เออ
อืม
ทำดูสามสี่ร้าน
เป็นใช่เจ้าของร้าน
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
ไม่มี
อยู่อยู่เมืองไหนครับซาลาเปา
นาฬิกา
นาริตะอ๋อ
ค่ะ
นาริตะ
อืมนาฬิกา
อื ม
เออ
ไอ้ว่านอกอย่าเพิ่งไปไหนเด้อ
ครับผม
ฮะ
ทำไมไม่เอามาสี่ขวดเลย
คุณพี่น้ำเย็นๆค่ะ โอ้ย ไม่เหนื่อยอากาศร้อนค่ะ
ก็ไปเอามาให้ป้าคำใสหนึ่งขวดไปแม่ดา
นะครับ เอฟซีเนาะมาเยี่ยมมายาม
เดี๋ยวแม่คำใสไปจ่ายเอามาหนึ่งขวดให้มันครบ ก็มากี่คนล่ะ
ไม่เป็นไรอยู่ในรถนี่
สี่คนเหรอคะ
โอ้
เอ๊ะไม่เห็นไลฟ์สดกลัว
เอามาสองนะแม่ดา
อยากมาบ่ถือ
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดเลยครับ
แม่ดามาสองขวด
อีกอะอ่า
ไปนู่นแหละโรงบริษัทกำจัดขยะมาแล้วแต่กับลุงพันธุ์ใช่ไหม
เห็น ใครนะไลฟ์ เออแม่คำใสไลฟ์แต่กลัวแกไม่อ่านไง
อ๋อ <laughs>
ไม่เราไปคุยกับ
<laughs> บางทีแกก็เปิดไว้อุ้
เออ
ยก็
พ่อปืนไหลน่ะก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
ทิ้ง
บางครั้งแม่คำใสก็คนนั้นเรียกบ้างสักวิ่งไปหาเขาแล้วก็ทิ้งกล้องไว้นะคะ
ไว้
ใส่รองเท้าบูทมา มันใส่รองเท้าแตะมาแล้วแบบขยะมัน
ลุงบางหรือว่าต่อย
อันนี้อ่าคนนี้อ่า ที ซี Channel ครับช่อง ที ซี Channel
อ๋อ
ก็เอาตัวนี้ไปอีก
อ๋อถ้าเปิดมาจะดูเนาะ
ครับ
ก็ไปให้สามคนนั้นเอาไปอีกหนึ่ง
เอ๊ะดา
Channel
ขวด เอาไปอีกหนึ่งขวดนี่
ช่อง ซีซี Channel
ไม่เป็นไรอยู่ในรถมี
ในรถมีก็ช่าง เดี๋ยวแม่คำใสซื้อให้ นี่นี่เอาตัว เอาไปอีกหนึ่งขวดจะได้ครบ
ครับ
อันนี้ก็เอาไว้หนึ่งขวดนะคะ
โอ้
ค่ะ
จ้า ก็น้ำใจเนาะดีใจนะคะที่มาหา
ดื่มน้ำเย็นๆค่ะ
ครับ
ดีใจมากเลย ทีแรกว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าสวยนะ <laughs> ว่าอยู่ในนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
อ๋อคนอ๋อเพิ่นใส่โลโก้เพิ่นหน้ากับรูปหมวกใบเดียวนะครับที่ที่ที่
บ่
ม่วนบ่
หมวกใบใบหนึ่งอยู่บ้าน
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ก็ จำไม่ค่อย <laughs>
หมวกที่ที่ใส่ท้ายรูปน่ะอยู่บ้าน
จ้ะ
อ๋อ
ก็ดีใจนะคะ
นี่แหละไปจั่งซี้แหละครับ
คนขายเนาะ
หากหากับทายอยู่ซี้แหละอยู่ร่วมกัน
จ้ะก็ ยูทูบเบอร์ก็ดีใจมากๆขอบใจมากๆนะคะ
จั่งซี้ก็เบิ่งกัน บ่เป็นหยังเบิ่งอยากเห็นเบิ่งคุมื้อจนโอ้ยไผสิว่าประสาทก็ประสาทเถอะวะ
ฮะ ฮะ
มันมักไผมักมันเนาะ
ครับ พากันถ่ายพากันหยังอยู่ซี้แหละ
เชียร์กันเต็มที่เลย บ่ได้ละแต่
ฮะ
โอ้ดีใจมากเลยนะคะวันนี้
นั้น โอ้ย
ก็อย่างนี้แหละมิตรจิรีอยู่อย่างนี้นะคะ ไปถ่ายกับลุงพลหรือยังลุงพลอยู่ไหม
ที่แฟนมันแท้นะครับ
ป้าแตน
มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ห้อยอันป้าดา พาเพื่อนเข้าไปหาลุงพลได้ไหม ยึก
ถ้ามันก็ไม่ต้อง
ครับ
บ่
รบกวนเพิ่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
<coughs>
เออไม่ต้องไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เนาะก็บอกว่ามาจากญี่ปุ่น
ที Channel
ไม่เป็นไร
ไปถามก่อน ก็
มันแพ้ก็ไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ไม่เป็นไร
เออ
อยากเห็นแก ทนเรา
ครับ
ได้ฮะนี่
ก็
ตกใจ
ไปไปบอกทีละไปไปบอกไปบอกว่าเออ
เออไป
เดี๋ยวเห็นหน้าแกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะร้องไห้
ไม่ใช่ก็มาตั้งไกลเนาะ
มันมันยังไงไม่รู้
นอนเต็มอิ่มเหรอ
ก็อย่าไปฟังเลยไปบอกเลย
แก ใจอ่อนเป็นคนใจอ่อน
ก็
ดีใจ
เข้ามาตั้งไกล
เป็นนำได้นอนเว้นวะ ได้นอนเว้นวะวันนี้
แล้ว
ครับผม เอ่อพันพันสองครับผม ขวดละสามร้อยขอบคุณหลายๆเด้อ ช่วยอุดหนุนครับผม
เท่าไหร่นะ
ครับผม พันสองครับ
เดี๋ยว <coughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแลกให้ได้ไหมครับ
เอาซื้อกับข้าว
อ๋อที่กับเขา
จ้ะ เอาไว้ถ้าซื้อกับข้าว
โอ้สันขอบคุณหลายๆเด้อครับ
บ่ต้องทอนความหมายคือเพิ่นให้ไปซื้อกับข้าว
โอ้
โอ้ยเชื่อครับขอบคุณหลายๆครับผม
ที่เหลือ แต่ร้อยนะ
เออคนใจดีเนาะ แม่คำใสก็ได้เงินให้ลูกไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ย
<laughs> สบายแล้วลูกเลย
ก็ มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์สดครับผมถ่ายแต่คลิป
จ้ะ
ถ่ายแต่คลิป
ก็ ถ่ายคลิปนะคะ
เบิ่งให้อยู่เบิ่งโฆษณาให้ตุมตามก็เบิ่งให้ แฮ่ง
หมู่บ้านหมู่บ้านเพิ่น
หมอนางจม
อ่า
อู้สิซอยจังไดดีเนาะเบิ่งโฆษณาเปิดทิ่มไว้อ้าวลงโทรศัพท์
<laughs> ก็ตูมตามเข้าไปดูก่อนนะคะ
เบิ่งโฆษณาให้
เอ่อเพิ่นมาติดธุระเพิ่นก็
ค่ะแม่น
มา อันนี้
ลางคนก็สั้นลางคนก็ยาว
น้ำมนต์
เอ๊ะมันมันคือสั้นคือยาวแบบนั้นเขาก็บ่รู้
จ้ะ
อ๋อ
ก็
ที่ฮันนี่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ถ้าคลิปถ้าคลิปไหนที่คนดูเยอะๆนะ โฆษณาจะสั้น
ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะฝากกดติดตาม
คล้ายๆกับว่ามันความนิยมเนาะ
หรือว่าคนคนผ่านผ่านกดไลค์
ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆ